ดูลูกนี้นะครับ สวยมากเลยครับเต็มคำครับ ลองชิมกันดูครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมานี่มา เดี๋ยวพาไป วันนี้ อากาศดีประมาณ สิบแปด องศา เวลาประมาณเที่ยง ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเก็บผลไม้กัน ช่วงเก็บเชอร์รี่กันนะครับ ก็ ฟาร์มที่เราจะไปอ่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า นาที เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรให้เก็บบ้าง ได้ยินมาว่าฟาร์มนี้มีทั้งเชอร์รี่และก็สตรอเบอรี่ไปกันครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
นี่ครับ
นี่ เชฟเต้ยครับ แล้วก็เชฟออมครับ นี่เชฟเต้ยครับ ผู้ สรรหาทริปที่พากันออกในทุกอาทิตย์เลย วันนี้มาที่ไหนเต้ย
วันนี้มานี่เลย มาคัสมาร์ท
อ่า
ขับรถจากเอ่อเมลเบิร์นมาประมาณห้าสิบนาทีครับ
เป็นชื่อ เอ่อ
ไม่ไกลมากอ่าวันนี้เราจะมาเก็บเชอร์รี่กัน
วันนี้ ในข้างในเห็นเขามีไอ้สตรอเบอรี่ด้วยนะ
อ่า
แต่วันนี้ดูคนเยอะมากเลยเนาะ
วันนี้คึกคักมาก
<laughs>
คนเยอะมากเลย
ไป เราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ไป ข้างหน้านี้ก็เป็นรายละเอียดสำหรับ ทั้งหมดนี่ก็คือเนี่ยฮะผู้ใหญ่หกดอล เด็กสี่ดอลฮะ แล้วก็ มีอะไรให้เก็บบ้างครับเต้ย
มีสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่กิโลละสิบสองดอล
อ่าฮะ
อันนี้เชอร์รี่กิโลละสิบดอลครับ
อ่าโอเค
ไปเราไปลุยกัน
วันนี้โชคดีครับมา เขาไม่เก็บค่าเข้าครับฟรีครับวันนี้ครับ คนเยอะมากแล้ววันนี้เนาะ
นี่วันกลางสัปดาห์ทำไมคนเยอะจังไม่รู้
นั่นน่ะดิ ดูความกว้างของมัน
บรรยากาศดีมากวันนี้
เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนู้นเลยครับ
ไปเอาเชอรี่ก่อนเหรอ
ไปตรงเชอร์รี่ก่อน
ดูตรงเนี้ย
ไม่เห็นอะไร
เห็นปะแดงๆเนี่ย อันนี้เขาเก็บขายวะเนี่ย
จะขายแต่มันยังไม่ไม่ได้ที่ไง
อันนี้ยัง ยังยังไม่ได้ที่ยังเก็บไม่ได้นะตอนนี้
ลูกยังเล็กอยู่เลย อันนี้พันธุ์เปรี้ยว
เชอร์รี่ในเมลเบิร์นนี่เขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกพฤศจิก
รู้ได้ไง
ไปถึงมกรานะครับประมาณนั้นสามเดือน
รู้ได้ไง
หลังจากนั้นเชอร์รี่จะแพงแล้ว
รู้ได้ไงเนี่ย
รู้ได้ยังไง
เราก็เดินเข้ามาในสวนลูกพีชนะครับ อยากกินเขาเท่าไหร่ก็กินได้นะครับกินให้อิ่มเลย
อยู่ในส่วนลูกพีชเลย
กินให้เต็มที่เลย แต่ถ้าออกไปก็เอาไปชั่งแล้วก็คิดเงินนะฮะ หล่นพื้นเต็มไปหมดเลย สุกได้ที่นะ เป็นไง
สีสวยมากเลย
ไหนลองกินดูดิ
นะครับลุย
เต็ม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 
อืม ตรงนี้หวาน
อร่อยไหม
หวานอยู่
มาทางนี้บ้างครับเป็นไงครับเชฟเต้ยครับ
ลุยครับลูกใหญ่ๆเลย
ฮะ
เอานะ
เอาลุย
อือหือ
ไงฉ่ำ
จุยซี่สุด
จุยซี่
ๆอร่อยครับอร่อย
เออ นี่นะครับ มาลองกัน
อื้อหือ
อืม ลูกนี้หวาน หอมเนี่ยอร่อยนะเนี่ยอร่อยครับ มันหล่นลงพื้นเยอะมากเลย เสียดายเนาะ ในฟาร์มเชอร์รี่นี่เขา ล้อมตะข่ายไว้หมดเลยเนาะ
เข้าทางเนี่ย
เออสงสัยกันแมลงมันอะใช่ไหม
น่าจะใช่นกด้วยนกนกแม่งชอบกิน
อ๋อ นกมันตัวดีเลย
ตัวตัวทำ
ในข้างหน้านี่ก็เป็นสวนเชอร์รี่นะครับ เข้าไปเลยครับ <laughs> นี่จะกวักมือเดียวเหรอ ไม่มีให้ลูกให้เก็บสักลูกเลย
เห็นแต่ใบเขียวๆเลย
สงสัยเราต้องกินใบแทนแล้วมั้ง นึกว่าขึ้นมาเก็บเชอร์รี่ที่แรก
ถ่ายรูป
ขึ้นมาถ่ายรูป
ซอยหลังๆไม่มีคน
คนนี้เหรอคุณจอยเหรอ
ซอยหลังๆไม่มีคนเด็ด
เออเขาขี้เกียจเดินกันใช่ไหมเป็นไง
แต่ไงแม่งโล่งเลยนะ
<laughs> มาแล้วเหงาเลย <laughs> ไม่มีคนเดินเลย แล้วดูเต้ยเอาถุงเข้ามาด้วยเหรอจะก็เอาเต็มถุงไว้เหรอ
เออ
เอาใบหรือเอาลูกมัน
ใบ
<laughs>
ใบเยอะเหลือเกิน
เขามาเก็บกันเยอะไปเนาะ
อืม
เรามาช้าไม่ทันไปอ่ะสงสัยต้องเก็บกินกับพื้นแล้ว
เก็บกินกับพื้น
ใส่ปากเลย ดู
เอาเลย
โอเวอร์มากเลยพี่เห็นลูกพี่เห็นลูกนิดเดียวเอง
เฮ้ยนิดเดียวไหนเนี่ยใหญ่นะเว้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
มันใหญ่กว่านี้เหรอมันมีใหญ่กว่านี้ด้วยเหรอ
มี นู่นอ่ะลูกเท่ากำปั้นอ่ะ
ทำกำปั้น
ตายแล้ว
อันนั้นอันนั้นเชอรี่หรืออะไรอ่ะ
ต้นเมื่อกี้ล่ะ
เรียกนึกว่าเจอทอง
นั่นนะเด้
เฮ้ย
จริงๆไม่ได้ออกเสียงเชอรี่นะออกเสียงว่าเชอรี่ออกเสียงว่าเชอรี่
แชร์ อะไรไง ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ชิวๆเดินชิวๆพักผ่อน
ฟรีนะเข้าฟรีด้วยนะ
เนาะสำหรับมาพักผ่อนถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อง มาเก็บไอ้ให้มันได้เยอะมากินอย่างเดียวอะ
แต่คนที่เก็บเยอะสุดนี่นุ่นนะเต็มกล่องนะฮะ
นอนไปดูฮะ ไหน
เพลินมากเพลินอยู่คนเดียวอะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับมาดูฮะนี่ครับธรรมดาเขาไม่กินกันนะครับ เพี้ยเขาไว้นี่เป็นไง ล้มขึ้นมาไม่ผายปอดนะเว้ย อิ่มเอมกับการเก็บเชอร์รี่ไปละ เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่อ ไป เนื้อเปรี้ยวเขียวด้วยครับแต่ยังไม่สุกครับ นี่ครับมาลุยกันที่สตรอเบอรี่กันต่อครับออกเสียงไงนะเต้ย
สตรอเบอรี่
<laughs> ไม่นึกเลยนะว่าวันนี้วันพุธแท้ๆกลางสัปดาห์
เออ
แต่คนมาเที่ยวกันเยอะมาก
ใช่
เหมือนสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นเลย
อืม
ล้างไหมไม่ต้องล้างหรอมั้ง
สับแม่งเลย เปรี้ยวผมว่าน่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เหรอ ได้อยู่ว้าว
ลูกนี้หวาน
หวานเลยเหรอ
อืมนานๆจะเจอลูกหวานที เป็นไงครับลูกนี้ครับ อยากกินก้านมันนะ
หวานมาก
<laughs> มาเป็นไงบ้างครับสำหรับไอ้ทริปนี้เก็บเชอร์รี่ ได้
ผมนี่อิ่มมากเลยเต็มท้องเลยครับตอนนี้ทั้งเชอร์รี่ทั้งสตรอเบอรี่เลย
เอามาครับ
อืมนี่ครับ
อืมอันนี้ได้มาเท่าไหร่นะ
รอกันโดนไปโดนไปเจ็ดดอลครับ
เจ็ดดอล
เจ็ดดอลแต่วันนี้โชคดีที่เรามามันเขาฟรีกันเนาะเขาให้เข้าฟรีกันเออก็เลยมีเก็บค่าเข้าเก็บแค่
เข้าฟรีวันนี้เข้าฟรี
เก็บออกมาแค่นั้น
เสียค่าผลไม้
เออ
แต่
อันนี้หนึ่งถึงหนึ่งกิโลป่ะไม่รู้
ไม่ถึงเจ็ดขีด
แต่ไปซื้อเอาที่โคน่าจะ
ที่โคกิโลเก้าดอล
ลูกลูกใหญ่กว่านะ
ใช่ที่นี่กิโลละสิบดอลแต่ว่าเราได้
เออฮะ
feel เก็บ เก็บผลไม้เล่นๆไง
อืมอืมชิวๆวันนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
อ่าฮะ
คลิปนี้
ไม่เหนื่อยเท่ากับคลิปที่แล้วนะ โอเคครับวันนี้ ก็ขอลา กันไปแค่นี้ก่อนนะครับอืม เนาะ แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับมานี่มาเดี๋ยวพาไปครับไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย